ชะตากรรมของปราสาทตาควายยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่ทำให้หัวใจชาวไทยเต้นแรงมันไม่ใช่แค่โบราณสถานเก่าแก่แต่เป็นสัญลักษณ์ของเอกลักษณ์และการต่อสู้เพื่อรักษาพื้นที่อันเป็นมรดกจากบรรพบุรุษของเราแต่คอยดูสิแม่ทัพภาคที่สองยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเขตแดนนี้ยังคงเป็นของไทยและกองทัพมีแผนลับพร้อมจะนำมันกลับคืนมาแล้วเรื่องนี้จะดำเนินไปอย่างไรล่ะมาดูรายละเอียดกันแบบคร่าวๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นาฬิกาพลเอกวีรยุทธ์ รักศิลป์ซึ่งดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองหรือที่เรียกกันว่าแม่ทัพเติ่งได้นำทีมคณะเดินทางมาที่วัดราชสงเคราะห์หรืออีกชื่อหนึ่งคือวัดป่าหนองแซงตั้งอยู่ในตำบลหนองบัวอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีโดยใช้เฮลิคอปเตอร์เพื่อความสะดวกและรวดเร็วพวกเขามาที่นี่เพื่อกราบสักการะหลวงปู่เสนปัญญาธโรซึ่งมีอายุ เก้าสิบ ปีและเพื่อรับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆรวมถึงอุปกรณ์สำหรับก่อสร้างและรถแบ็คโฮทั้งหมด สาม คันเพื่อนำไปใช้ในการสร้างถนนและระ ว่าตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การเยี่ยมเยือนธรรมดาแต่เป็นการแสดงความเคารพต่อวัดและพระที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่ ลูกศิษย์ของหลวงปู่เสนและชาวบ้านจากหนองแซงได้ต้อนรับคณะแม่ทัพอย่างอบอุ่นตามประเพณีชาวอีสานโดยผูกผ้าขาวม้าให้กับแม่ทัพภาคที่สองรองแม่ทัพภาคสองและที่ปรึกษาแม่ทัพภาคสองที่ประตูทางเข้าศาลาการประเรียนขององค์พระพุทธไตรกนาสถานหรือที่รู้จักกันในชื่อหลวงพ่อสมประสงค์พวกเขายังกล่าวชมแม่ทัพภาคที่สองว่าตัวจริงรูปหล่อกว่าภาพในรูปภาพเสียอีกซึ่งเป็นคำชมที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและสุภาพแบบชาวบ้านไทยแต่สิ่งที่น่าสนใจคือทีมได้เข้าสู่สถานที่เพื่อกราบองค์พระประธานภายในก่อนจะสนทนากับหลวงปู่เสนเป็นเวลาประมาณ หานะสิบห้านาทีและรับมอบพระพุทธรูปสามองค์รวมถึงเหรียญปลุกเสกเพื่อนำไปมอบให้ทหารที่เฝ้าระวังชายแดนเป็นเหมือนเครื่องรางที่ให้ขวัญกำลังใจและความปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆซึ่งในฐานะมือใหม่ที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องเหนือธรรมชาติมากนักคุณอาจสงสัยว่าเหรียญเหล่านี้มีพลังจริงเหรอ แต่สำหรับทหารและชาวบ้านที่นี่มันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงจิตใจและวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง ต่อมาพลเอกวีรยุทธ์ได้ช่วยเข็นรถวีลแชร์ให้หลวงปู่เสนมุ่งหน้าไปยังลานหน้าแห่งองค์พระพุทธไตรกนาสถานซึ่งเป็นสถานที่ที่ลูกศิษย์หลวงปู่เสนจากทั่วประเทศได้ร่วมทำบุญและบริจาคเพื่อมอบให้กองทัพภาคที่สองนำไปใช้ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่นี่เองที่เริ่มมีปัญหาพื้นที่ขัดแย้งกันตั้งแต่ยุคพลเอกบุญสินพาดกลางดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองส่วนรถแบ็คโฮสามคันซึ่งมีราคาคันละ หนึ่งล้านสี่แสน บาทจะถูกมอบให้ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันเกิดครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปีของหลวงปู่เสนเป็นการแสดงความเคารพและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ระหว่างวัดและกองทัพ หลังจากรับมอบสิ่งของแล้วพลเอกวีรยุทธ์ได้กล่าวขอบพระคุณหลวงปู่เสนและลูกศิษย์ทั่วประเทศที่ตระหนักถึงความสำคัญของทหารที่เฝ้าชายแดนปกป้องเอกราชและดินแดนให้ชาวไทยได้อาศัยและประกอบอาชีพเพราะพื้นที่นี้เป็นมรดกจากบรรพบุรุษมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเราหลวงปู่เสนก็ได้ให้พรแก่คณะแม่ทัพและผู้ร่วมทำบุญก่อนจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกและแม่ทัพได้ช่วยเข็นรถวีลแชร์ให้หลวงปู่เสนกลับไปใต้ฐานองค์พระจากนั้นกราบลาและเดินทางกลับไปยังนครราชสีมา ในช่วงให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาพลเอกวีรยุทธ์ใช้ภาษาอีสานเพื่อให้ใกล้ชิดกับชาวบ้านว่าหลังจากทั้งสองประเทศถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนแล้วกองทัพไม่รู้สึกตึงเครียดเพราะทุกอย่างดำเนินตามข้อตกลงเดิมและกองทัพภาคที่สองพร้อมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาหากกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามเขาโต้กลับหนังสือของกัมพูชาที่อ้างว่าฝ่ายไทยเตรียมใช้กำลังยึดปราสาทตาควายยืนยันว่าไม่มีแผนใช้กำลังและย้ำว่าปราสาทตาควายเป็นของประเทศไทยแน่นอนกองทัพมีแผนการและความพร้อมแล้วแต่สิ่งที่น่าคลางแคลง ใจคือวิธีการยึดคืนนั้นเป็นความลับและยุทธวิธีทางทหารที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เลยเพื่อรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ สำหรับกิจกรรมวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชาวไทยจะมาร่วมทวงปราสาทตาควายกลับมาเขาขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจทหารแต่เตือนให้ระวังความปลอดภัยเพราะอีกฝั่งมีโดรนและทุ่นระเบิดตามชายแดนมากมายและทหารกัมพูชาไม่มาร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะมีระเบิดฝังอยู่หลายพันลูกซึ่งกองทัพภาคที่สองก็ห่วงใยความปลอดภัยของทหารและผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างมากเพื่อให้ทุกอย่างปลอดภัยที่สุด ในฐานะที่เราเป็นชาวไทยเห็นได้ชัดว่าปราสาทตาควายเป็นประเด็นที่แบ่งแยกความคิดเห็นได้มากมายบางคนอาจเห็นด้วยกับการยืนยันของกองทัพว่าเป็นดินแดนไทยแท้ๆและควรนำกลับมาเพื่อรักษามรดกชาติแต่ฝ่ายตรงข้ามอาจโต้แย้งว่าการยึดคืนด้วยกำลังอาจนำมาซึ่งความตึงเครียดระหว่างประเทศซึ่งอาจกระทบต่อความสัมพันธ์ดีๆที่กำลังพัฒนาคุณคิดอย่างไร ปราสาทตาควายควรเป็นของไทยหรือไม่และแผนการลับของกองทัพนี้น่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิครับเพื่อให้เราได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนมุมมองกัน